โอ้ มันตรวจเลย ห่านเด้อพี่น้องเด้อห่านเด้อนี่เด้อโอ้ย อบใส่เป็นตัวมักน้ำซอส นัวๆเลยมื้อนี้ ใส่แซ่บๆกับพี่กับน้องเฮาลงเลยแล้วนี่ สวัสดีครับสวัสดีสู่ขู่สู่คนเด้อมื้อนี้บ่าวดำได้เป็นห่านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยใหญ่เลยผมคอยาวๆ ห่านพี่น้อง ต้มเปื่อยๆน้ำต้มใส่กับแจ่วพี่น้อง นี่ ใบผักกาดดอกสดๆเบิ่งหมางมึงก่อนจักเปื่อยคักซำใดพี่น้องเลย โอ้ เปื่อยดีอยู่เด้อนี่เบิ่ง ดึงแห้งไว้นะพี่น้องเนาะ โอ้ย ต้มเปื่อยคัก ได้มาโตหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ็ดได้สิกินเบิดบาดนี้มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำบ่อดำ คักกะหรี่ ห่านห่าน บ่แม่นทานเด้อพี่น้องเด้อห่านเบิ่ง ตีขาวให้พี่น้องเบิ่ง ต้มมันจวดๆเลยพี่น้อง อ่ะ ใส่แซ่บๆน้ำบ่อดำโหลดบาดนี้ จัดห่านมาเป็นโต เบิ่งซีมน้ำต้มก่อนพี่น้อง ยังหอนๆอยู่ไปจัก บาดพอดีเลยอ่ะใส่เลยพี่น้อง แจ่วนี่แหละก่อน เปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาสวน อืม เปื่อยคักขนาดครับ ใส่หนังมันโหลดพี่น้อง แจ่วกันนัวขนาด มันแห้งพี่น้องเอ้ย อืมหนังมันนี่คักอะไรเว้ย เปื่อยๆหลอด ต้มแต่เช้าๆมากินยามบ่ายพี่น้อง ปีกใหญ่ๆมันว่า โอ้ คือจะกีกยากเนาะวางปีกนี่ เปื่อยพี่น้องเปื่อย เบิดพอเบิดแม่มันเลยได้พี่น้องตัวใหญ่ๆเลย อืม แซ่บกว่าเป็ดอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งจีองค์สุพี่สุน้องเขาเบิ่งเลยผม อืม ทางเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มันแห้ง คุยเอารสเจียวสันบ่ได้มันมัน อืม เนื้อเป็นเนื้อเพิ่นว่า อืมอุ่นๆ เพิ่มความเข้มข้นให้เพิ่นก่อนจักหน่อย อืมคักหลายพี่น้อง เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง พับใส่ตอนนี้ไง อืม สุดยอดสะใจเลย คันแม่นลาบแม่นก้อยแฮ่งสิแซ่บกว่านี้นะผมว่า ลาบห่านบ่ <coughs> แต่ว่ามื้อนี้เป็นเมนูอบห่าน <coughs> เบิ่ง ใส่หนังมันๆโลดพี่น้อง เขตคำใหญ่แท้บาดนี้ อืม ใส่กับแจ่วเปรี้ยวๆคักพี่น้อง เหลือแต่ดูกมัน โอ้ คือสิเป็นก้อนเลือดเนาะพี่น้อง อืม อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่เบิดตัวใหญ่แห้ง ห่านเป็นโตเลยโอ้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อัน ฝากพี่ฝากน้องเฮาติดตามทาง เฟซบุ๊ก เพจได้อพี่น้องเด้อฮักนก ชาแนล คือกันเป็นสุดท้ายเพิ่นว่า เพจแท้เพิ่นว่านี่เด้อ เขาพิมพ์เข้าไป เอาสำหรับ ต้มห่านแซ่บๆนัวๆมื้อนี้ก็ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวดำนำเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ